สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันอยู่สวนคือเก่าพี่น้องจ้า เอามากระทันสามรสมาฝาก กระทันสามรสมนิสาสุกแล้วเด้อจ้า มาแต่ยังบ่สุกคักพี่น้องจ้า ยังบ่ปานใด มันดกหลายมีแต่หน่วยน้อยๆพี่น้องจ้าเบิ่งนี่มากระทัน แต่เนื้อหลายหลาย มากระทันสามรสมันดกโพดพี่น้อง ทุกที่อันนี้ ทุกที่มันสิลุ้นนี่ละสามรส แต่น้อย มีน้อยลุ้นนี่พี่น้องจ้า ส่วนมากสิมีแต่ลุ้นนี่ มากระทันสามรสพุทราสามรส จะสิได้กินได้ละเด้อพุทราสามรส ดกดกมันหัน หน่วยน้อยพี่น้องจ้าปีนี้ฮะหน่วยน้อยนี่ หน่วยน้อยๆนี่ หน่วยน้อยๆหันเนื้อหลาย นี่ทุกที่มันสิลุ้นนี่ ลุ้นใหญ่ๆนี่ นี่บางลูกก็กินได้ละ โอ้ฮะดิ บ่ได้กินจอย หล่นละ พุทราสามรสมนิสาสุกละเด้อ เลือกกินได้อยู่ มันยังบ่สุกหมด หน่วยน้อยๆนี่เนื้อหลายแท้เด้นี่ หน่วยน้อยๆนี่เนื้อหลายแท้เด้อ บางจุกก็หน่วยใหญ่ นี่ทุกปีทุกปีมันสินลุ้นนี่ล่ะพี่น้องจ้า ใส่กินบ้างดู อืม เปรี้ยวหวานอืม เปรี้ยวหวานพี่น้อง เนื้อหลายหลาย เนื้อขาวอ้อยเลย กินมากระทันอ่างก่อนเด้อ พุทราสามรสคุณยายสุกแล้วค่ะ เลือกกินได้ล่ะ บางหน่วยก็สุก บางหน่วยก็ยังบ่สุก ไม่อยากกินมันอันนี้ กระลอกกระแตกินมัน พุทราสุกแล้ว ผู้ใดสิมากินมากินเด้อผู้ใดจอบสิมากินพุทราพี่น้องจ๋า เสียงอย่างฮ้อง พุทราคุณยายสุกแล้วหน่วยน้อยน้อยปีนี้ หน่วยน้อยๆได้ฮะเหลืองงามค่ะ เหลืองอ๋อยเลยโหดกแท้ มีแต่งาดกดก โห ดกแท้ พุทราสามรสสุกแล้วค่ะ เอาพุทรามาฝากพี่น้องจ้า คลิปนี้บ๊ายบาย